สวัสดีครับผมซุปเปอร์คิงฮะสเต็ป2ครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้มี 2 คู่ฮะเป็นบอลอุ่นเครื่องทั้ง 2 คู่เลยนะครับใครที่กำลังมองหาทางเลือกนะฮะว่าจะเล่นอะไรดีนะครับผมหยิบคู่ของสเปอร์นะครับที่เจอกับมิลตันคินดอนแล้วก็ทางด้านของแมนยูนะฮะจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ มาฝากแล้วกันมิลตันคินดอนของรัสเซลมาตินนะครับผลงาน 2 เกมหลังสุดนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะเกมแรกชนะคิงส์ลินมา 3-1 ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยไปพ่ายให้กับบริสตอลซิตี้มา 3-1 นะฮะก็อุ่นเครื่องมา 2 เกมนะครับมิลตันคินดอนเป็นลีกวันนะฮะก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะฮะก็มีเกมอุ่นเครื่องให้เราได้ติดตามกันเพียบเลยนะครับดังนั้นเองนะฮะวันนี้เรทราคานะครับเปิดมาสเปอร์ต่อที่ลูกควบฮะก็ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าสถิติ Head to Head เจอกันแค่ครั้งเดียวเองนะครับคู่นี้เจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเป็นปี 2006 นะฮะต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับหลายปีทีเดียวนะฮะ กลับมาในวันนี้ฮะเจอกันในรอบหลายปีนะครับถือว่าสเปอร์เป็นแต้มต่อเยอะนะครับสเปอร์แต้มต่อเยอะทีเดียวก็สเปอร์เองเนี่ยอุ่นเครื่องมา 2 เกมเหมือนกันนะฮะเกมแรกไปเสมอเลตันโอเรียนมา 1-1 นะครับ แล้วก็เกมล่าสุดเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาก็อุ่นเครื่องชนะโคลเชสเตอร์ไปเกมนั้นสเปอร์ต่อ 2 ลูกนะฮะยิง 3-0 ก็พอดีคำเลยส่วนสเปอร์ตอนนี้เนี่ยข่าวการซื้อขายย้ายทีมนะครับ มีข่าวออกมานะฮะมีข่าวออกมาว่า อันเดอร์ดูไวเรลเนี่ยน่าจะ หนีไปเล่นลีกกาตาร์นะครับน่าจะไปลีกกาตาร์นะครับโทบี้อันเดอร์ไวเรลนะครับประการหลังคนสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับส่วนข่าวนักเตะเข้ามาเนี่ย เมื่อวานผมไปหาข่าวมานะครับเป็นไบรอันคิวนะครับเป็นดาวรุ่งสเปนซึ่งนะครับบวกอิลิกลาเมล่าไป 25 ล้านยูโรนะครับพร้อมให้กับเซบีย่าคือแลกกันนะครับพร้อมกับบวกเงินให้เซบีย่า อิลิกลาเมล่าเนี่ยย้ายไป ลีกสเปนเล่นให้กับทางเซบีย่านะครับเซ็นสัญญากัน 3 ปี ส่วนไบรอันคิวก็ย้ายมาสเปอร์นะฮะเซ็นสัญญากัน 5 ปีนะครับนั่นคือข่าวที่เกิดขึ้นของทางด้านของสเปน ส่วน แฮร์รี่เคนเนี่ยยังไม่ firm เลยนะครับยังไม่ firm ว่าจะถูกหยิบยกไปให้ทางด้านของ แมนซิตี้หรือเปล่า เพราะว่าตัวของสเปอร์เองถามตรงๆก็คงไม่อยากปล่อยนักเตะไปนะฮะ เกมนี้ครับเปิด rate ราคาออกมาลูกควบนะครับ อาจจะไม่แพงนะครับ แต่เกมอุ่นเครื่องก่อนที่ตัวของทางด้านสเปอร์เองจะเปิดรังในเกมแรกเลยนะครับ ที่เล่นทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับ เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ดังนั้นนะครับ อาจจะอีกหลายวันนะ เพราะว่าตัวสเปอร์เองนะฮะเตะวันที่ 15 ในเดือนสิงหาฮะนั่นคือเดือนหน้าครับ มีเวลาเตรียมนักเตะกันเพียบเลย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงทดลองในส่วนของนักเตะซะมากกว่านะครับ ดังนั้นผมว่าเกมนี้นะครับอาจจะเฉือนแค่ 2-1 นะครับ คิดว่านะครับ ตัวของมิลตันคีนดอนเองคงไม่ได้แพ้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วตามราคาออสถ้านะครับ เท่าที่ดูมานะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ย มิลตันคีนดอนเองนะครับ เล่นเป็นทีมเหย้านะครับ แพ้ 2 ชนะ 3 มีดีพอ น่าจะบุกมาเสมอกับสเปอร์ซะมากกว่า ทำได้แค่เสมอครับคู่นี้เลือกเชียร์มิลตันคีนดอนครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่เจอดาร์บี้ไปนะครับ แล้วก็ไปเจอกับทางด้านของ QPR นั่นคือ Queen Park Ranger นะครับ เกมนั้นก็สนุกทีเดียวนะครับ เพราะว่าถูกถากถางแล้วก็เยาะเย้ยเยอะเหลือเกิน <laughs> แพ้ไป 4-2 นะฮะ เกมนี้โอเลกุน่าโซชานะครับ คงจะได้นักเตะตัวหลักๆมาเพียบเลย แล้วก็รวมไปถึงวารานนะครับ ค่าตัว 50 ล้านยูโรนะครับ สวมเสื้อผีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ จอร์แดนซันโชนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ มีมาคัสรัชฟอร์ดนะครับ น่าจะกลับมาช่วยทีมนะฮะ พูดถึงเกมแมนยูที่แล้วนี่ผมอาจจะไม่ใช่แฟนผีแดงแมนยูเต็มตัวนะฮะ แต่เห็นผลงานแล้วแบบเฮ้ย ไม่ได้นะ ถ้าเล่นแบบนี้นี่อันตรายเลยนะฮะ เปิดฤดูกาลมาก็นะ อย่างว่านะครับ ไปฮะแมนยูฮะ อย่างที่บอกไว้นะครับ ช่วงนี้อุ่นเครื่องยิงทุกเกมเลยนะครับ ตั้งแต่ดาร์บี้แล้วก็รวมไปถึงควีนพาร์คเรนเจอร์วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกระดูกแข็งมากนัก แต่ถือว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ เป็นทีมที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับอุ่นเครื่องมา 3 เกมฮะชนะทั้ง 3 เกมเลยครับ เริ่มต้นเกมแรกชนะวิมเบิลดันมา 1-0 ชนะบริแฮมมา 2-0 แล้วก็เกมล่าสุดไปตบแคมบริดจ์ยูไนเต็ดคาบ้านมา 3-1 เลยนะครับ ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เกมนี้แมนยูน่าจะใช้ผู้เล่นหลักนะครับผสมทางด้านของผู้เล่นสำรองไป นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองก็น่าจะจัดทัพในส่วนของเต็มอัตราใช้ชุดเดิมนะครับอาจจะมี rotation บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่า 3 เกมที่ผ่านมาอย่างที่บอกไว้ว่าผลงานเกมอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะดีทีเดียววันนี้ rate ราคาแมนยูเปิดมาให้ ต่อเบรนท์ฟอร์ด 1 ลูกก็ไม่แพงนะครับก็ไม่แพงแต่เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมีดีนะครับอีวานโทนี่นะครับพอนตุสยันสันนะครับซามานกัดดอสนะครับพร้อมที่จะช่วยทีมนะครับวันนี้เลือกเบรนท์ฟอร์ดครับขออยู่ทีมรองหมดเลยทั้งมิลตันคีนดอนแล้วก็รวมไปถึงเบรนท์ฟอร์ดนะครับ2คู่หยิบมาฝากกันสำหรับทางด้านของสเต็ป2ส่วนใครที่กำลังมองหาฟุตบอล 80% ราคาน้ำไหลนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทางด้านหน้าของแฟนเพจ Super King นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงช่องทาง YouTube กันนะฮะ ฝากไว้แล้วกันครับยังไงโชคดีในการเชียร์บอลทุกท่านจากซุปเปอร์คิงคนนี้สวัสดีฮะ